ปีใหม่แต่ PM 2.5 เหมือนเดิม เหนือ อีสาน กลาง สูดฝุ่นเต็มปอด เว็บไซต์ aqicn.org เผยดัชนีคุณภาพอากาศ พบว่าปริมาณฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือ PM 2.5 ในอากาศของหลายพื้นที่ในประเทศไทย โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง เมื่อช่วงเช้าของวันอังคารที่ 4 มกราคม มีค่าเกินมาตรฐาน และในหลายจุดเป็นอันตรายต่อการหายใจ ขอให้ประชาชนระมัดระวังสุขภาพกันด้วย